สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox BIox Fruits หลังจากที่ผมได้ ทำการสร้าง ID มา เราก็จะมาเลือกว่าเราจะเป็น โจรสลัดหรือว่า ทหารเรือ งั้นผมเลือกเป็น โจรสลัดแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ โลกของโจรสลัด เราต้องทำอะไรก่อน หลังจากที่ผมไปศึกษามา ขั้นแรกเราต้องมาฟาร์มก่อน โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่รับ quest งั้นเราก็มารับ quest กันเลย รับ quest ตรงนี้ ได้เงิน350ก็ถือว่าดี โอเค จากการพวก นี้ครบ5ตัว จังไงเนี่ย โอเค เราโดนต่อยนะครับ เรา โอเค กดตัวนี้ ครับ ต่อยครับ ต่อย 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 ทำไมตายยากจังวะ โอเค เราก็จะต่อยไปเรื่อยจนกว่าจะครบ5ตัว เอาหมัดไปกิน เรียบร้อยครับ เลเวล2 ตัวที่2 ตัวที่2ผ่านไป ต่อไปก็ตัวที่3นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ต่อย <laughs> ยากมาก โอเค level up ขึ้นมาเลเวล2แล้ว เหลือแค่2ตัว โอเคครับ ต่อยไปครับ รู้สึกว่าจะ เลเวล3แล้ว อีกตัวเดียว เราก็จะ level up ขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้เลือดเราลดเยอะมากเลย โอเค เลเวลเท่าไหร่ เลเวล5 เลเวล5แล้ว อันนี้คืออะไร ค่าพลัง ค่าพลังกันล่ะ พลังโจมตีระยะประชิด พลังป้องกัน งั้นเราก็เป็น โจมตีระยะประชิดก่อน แล้วกัน โอเค ต่อไปก็ ฟาร์มอีกรอบ หลังจากที่เราเลเวล10แล้วเราก็จะไปที่ ไหนต่อ เหมือนจะเจอหีบอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ไงแผนที่ ผมจะมาดูแผนที่ก่อนว่ามีเกาะอะไรบ้าง เลเวล15อยู่ที่ป่า ป่าน่าจะอยู่ฝั่งนู้น โอเค งั้นผมก็ ว่ายน้ำไปแล้วกัน โอเคครับ เราเจอเกาะ ที่มีป่าไม้นะครับ เราจะมาฟาร์มที่นี่ต่อเพราะว่า เลเวล15น่าจะฟาร์มได้ มันจะมีผู้เล่นคนอื่นด้วยนะ หวังว่าเขาคงจะไม่รังแก กระผมนะ โอเค อุ้ย เรามาเป็นมิตรนะ เรามาอย่างเป็นมิตรนะ โอเคครับ เราจะมาหาที่รับ quest แถวนี้กัน ขึ้นมาทางสะพานตรงนี้ โอเค ตรงนี้ โอเค รับ quest กันเลย 6ตัว โอเคไปกันเลย จัดการลิงพวกนี้สินะ มาเลย เลเวล14จะได้โอ้โหตีโคตรแรง ตีโคตรแรงตีโคตรแรงดีนะ ที่เราอัพโจมตีระยะประชิดมา เสร็จไปหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนกับ จะมี หอกมาฟาดเมื่อกี้อุ้ยเดี๋ยว ไม่ได้แล้วครับเลเวลต่างกันเกินไป เดี๋ยวก่อนนะขอตั้งตัวก่อน ถือว่า ต่างกันเกินไป โอเคเราตอดไปทีละนิดทีละหน่อยก็ได้ มา นิดเดียวเลือดลด เรียบร้อยครับเลเวล11เลเวล11แล้ว ตัวต่อไป ตัวต่อไป ถอยก่อน สู้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถอยมาก่อน โอเค ตีไปเรื่อยครับ เอ้ย เรียบร้อยครับเลเวล11เหลือ3ตัว จะรอดไหมเนี่ย จะรอดหรือเปล่า มันเดินมา2ตัวเลย อุ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย น่าจะเป็นพลังอะไรน้ำแข็งหรือเปล่าอุ้ย อุ้ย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 ไม่นะ นายจะมารับน้องแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค ต้องหาที่ที่ฟาร์มก่อน เอ้ยต่อยไปหนึ่งที1 2 3เดี๋ยวแรงเกิน มันจะแรงเกินไปแล้ว นิดเดียวโอเค เหลืออีก2ตัว ตัวนี้เลือดผมจะไม่ไหวแล้วนะ เหลือแค่2ตัวเอง ทำไมหน้าจอมันสั่นอย่างนี้นะ เหลือแค่ 5% โอเคงั้นถอยก่อนแล้วกัน พลังป้องกัน มา มาเลยเจ้าลิงเอ๋ย มาเลย อุ้ย ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป เย้ เลเวล15เป็นที่เรียบร้อย